กี่วันนะร้อยแปดสิบวันถ้าเสียชีวิตเพราะการเจ็บป่วยภายในร้อยแปดสิบวัน
โอ้หนักกว่าเดิมอีก
คือเตียให้ถ้าอุบัติเหตุตั้งแต่วันแรก
ตายแล้ว เนี่ย
ได้คุ้มครองนะคะถ้าเจ็บป่วยหลังร้อยแปดสิบวันไปแล้ว
มันหมายความว่าคู่ชีวิตเนี่ยเกาะติดยึดแน่น
จ่ายอะไรให้
ตลอดเวลาตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนไม่มีอะไรแบบ
ก็คุ้มครองนะได้ทุนได้ได้ทุนไปเลยนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะประกันกลุ่มกี่คนขึ้นไป
แบบหึงหวงอ่ะ <chuckles>
ห้าคนขึ้นไปอะไรอีก ตรวจสุขภาพไหมคะประกันกลุ่มไม่ต้องตรวจอะไรอีก การจ่ายการจ่าย
ที่เป็นมังกรทองเนี่ย คู่ชีวิตมังกรทองเนี่ย
ประกันกลุ่มเนี่ยมันมีความพิเศษของการจ่ายนะถ้านายจ้างจ่ายให้
เนี่ยเกาะติด
ต้องมีลูกจ้างอย่างน้อย
<chuckles>
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าลูกจ้างกับนายจ้างหารกันคนละครึ่งต้องมีลูกจ้างอย่างน้อย
โอ้โห ทำไงวะเนี่ย
เจ็ดสิบห้าลูกจ้างอย่างเดียว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมคะอันนี้ก็คือลักษณะทั่วไปของประเภทของการประกันนะคะต่อมาคือสี่แบบค่ะสี่แบบนี้เป็นสี่แบบที่
<chuckles> อิสรภาพเนี่ย <chuckles> เกาะติดยึดแน่น
ออกมาจากประเภทอะไรนะคะ
<chuckles> ตลอดเวลาเลยเนี่ย
สามัญนะคะก็จะมีช่วงระยะเวลาตลอดชีพสะสมทรัพย์และเงินได้ประจำและเงินได้ประจำนะคะคำถามคือวันนี้ค่ะประกันที่เราซื้อเนี่ยเป็นแบบไหนรู้ไหมคะ
<laughs> เวิร์กไหมเนี่ย <chuckles>
สะสมทรัพย์บางคนบอกไม่รู้เหมือนกันนะว่าของฉันเนี่ยเป็นประเภทไหนนะเดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าประกันของเราเนี่ยเป็นประเภทไหนนะคะไปดูแบบแรกแบบแรกชื่อว่าประกันแบบชั่วระยะเวลาต้องบอกว่าประกันแบบนี้เนี่ยเป็นประกันที่คนส่วนใหญ่มีนะแต่ไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองมี
มังกรทองเลยเนี่ย อืม
แน่นะเอ๊ะมันมีด้วยเหรอนะคำตอบคือมีค่ะดูภาพก่อนนะคะนับจากวันเริ่มต้นสัญญาเข้ามาค่ะหากเกิดว่าลูกค้าของเราเกิดเสียชีวิตระหว่างทาง
ขนาดไฟลนแล้วเนี่ย ยังไม่ปล่อยอ่ะ <chuckles>
ต้องบอกเลยจ่ายทุนประกันให้ค่ะ แต่ถ้าอยู่ครบเมื่อไหร่นะเป็นศูนย์ คืออยู่ครบไม่ได้เงินเราก็เลยไม่ค่อยรู้ค่ะว่าประกันประเภทนี้มันมีอยู่ที่เรายกตัวอย่างเช่น
<chuckles>
เขาบอกว่าประกันประเภทนี้คุ้มครองการเสียชีวิตอย่างเดียวในช่วงเวลาหนึ่ง
จะได้ทำงานไหมเนี่ยกูเนี่ย <chuckles>
ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวนี้เวลาขึ้นเครื่องบิน รู้ไหมคะว่าเขาทุกที่นั่งเขามีประกันการเดินทางให้
<laughs>
แต่เราไม่ค่อยรู้อ่ะยกตัวอย่างเช่นคุณซื้อตั๋วเครื่องบินนะปกติ
จะคุยกับใครได้ไหมเนี่ย <laughs>
บินจากดอนเมืองบินไปภูเก็ต อ่านะหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะนับจากวันที่คุณอยู่ที่ดอนเมืองนั่งเครื่องบินปุ๊บบินไปนะคะถึงภูเก็ตลงโดยสวัสดิภาพไม่ถลายออกนอกสนามบิน
<laughs> เนี่ย อันเนี้ยเป็นของพลอย
เกิดอะไรขึ้น มันกลายเป็นศูนย์ไงคะเราก็เลยไม่เคยรู้ค่ะเราจะรู้ต่อเมื่อเกิดเหตุ
ก็คือตัวเองที่เป็นคนถ่ายนั่นแหละ อันนี้มันเป็น
คำว่าเกิดเหตุเช่น
คำบอกกล่าวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขึ้นไปปุ๊บ มีนกบินเข้าไปในใบพัดนะตกลงมาเราอยู่ในนั้นพอดีเสียชีวิตค่ะ
หืม เออแต่ได้เงินนะได้เงิน
สายการบินนะคะจะต้องไปเรียกเงินเอาประกันของเรานะคะกับบริษัทประกันด้วยอันนี้เรียกว่าเป็นประกันการเดินทางไม่ไกลนะคะจะจ่ายทุนประกันให้นะเหมาะกับคนที่มีรายได้น้อยต้องการความคุ้มครองในระยะเวลาหนึ่งแปลว่าซื้อเองได้ไหมประกันแบบนี้ซื้อเองก็ได้นะคะต้องการความคุ้มครองในช่วงเวลาหนึ่งยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวนี้เวลาซื้อบ้าน
ก็มาเสริมเนี่ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่ปล่อยผ่าน <chuckles> อืมแต่สวยมากเลยเนี่ย
มีใครซื้อบ้านเงินสดมีไหมคะ มีไหมคะ
เป็นสิริมงคลดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่มีอะรวยมากถ้ามีจะยืมตังค์บ้างอะไรบ้างนะคะบอกว่าไม่มีค่ะเดี๋ยวนี้เวลาเราซื้อบ้านทำอะไรดีกู้ธนาคาร
เออ จะได้ทำงานตามที่ใฝ่ฝันถึง
ธนาคารบอกว่าโอเคเช็คบีแอฟอะไรเรียบร้อยผ่านหมดขออย่างเดียวทำอะไรให้
ก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะทำการโรงเรียน
ช่วยทำประกันให้กับธนาคารด้วยคำถามคือประกันแบบนี้ดีไหม
ด้านภาษาด้านคณิตศาสตร์
ประกันที่ธนาคารบังคับให้เราทำ
แล้วก็วิทยาศาสตร์แล้วก
แต่ไปอ่านในพันทิปมีคนด่าระงมเลยแต่ในความเป็นจริงนะมันดีเพราะอะไรคะ
็ แล้วก็เด็กอนุบาลเอิญ
คำถามคือถ้าวันนี้ค่ะคุณเป็นอะไรไปบ้านคุณน่ะ
จะได้เป็นเจ้าของนะเนี่ย
เขาก็เออมันไม่ต้องถูกยึดใช่ไหมคะไม่ไม่ต้องอะไรแบบลูกกับภรรยาก็ยังได้อยู่ที่บ้านนั้นต่อค่ะบอกว่าจริงๆแล้วประกันแบบนี้ดีมากนะคะเพราะอะไรอย่างที่คุณบอกอย่างคือ
อืม แต่จะยาวไกลเปล่าวะ ยาวไกลก็คือแบบ หมายถึง จะได้ทำอีกนานไหมถึงจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ทุนสูงมากเบี้ยต่ำมากยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณกู้บ้านสี่ล้าน
แต่เขาก็มองว่า อีกไม่นานนะจะได้ทำเนี่ย
แบบประกันชั่วระยะเวลานะคะเวลาจ่ายเบี้ยจริงๆแค่ประมาณสามหมื่นกว่าแต่คุ้มครองไปเลยค่ะตามระยะเวลากู้สามสิบปี
แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนาะ เขาบอกว่าต้องรอให้มาก่อน แล้วถึงจะได้ทำ
คำถามคุณจะไปซื้อประกันแบบไหนได้ทุนสามล้านสามสิบปีแค่เบี้ยสามหมื่นไม่มีค่ะ ตัวนี้เป็นแบบที่เบี้ยถูกสุดแต่คนส่วนใหญ่มองว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายของฉันก็เยอะแยะมากมายมาเก็บฉันอีกตั้งสามหมื่นไม่มีเงินหรอก
อืม อืมแต่ว่าเงินเงินทองนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย
เห็นไหมคะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ดีมากนะคะเป็นประกันเหมือนกับวันนี้ค่ะถ้าท่านใดมีหนี้สินเยอะๆควรจะซื้อตัวนี้ให้คุ้มครองภาระหนี้
มาเสริมแล้วก็เสริมในเรื่องของครอบครัวด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องญาติพี่น้องของตัวเองด้วย
อืม เพราะก็จะบอกว่าวันนี้ค่ะถ้าเราตายไปเคยเห็นบางคนไหมตายไปปุ๊บ คนข้างหลังด่าแล้วงงเลยเพราะอะไรคะทิ้งหนี้ไว้ให้เพียบเลยนะคะไม่เอาค่ะให้หนี้มันตายไปพร้อมเราดีกว่านะคะตัวนี้ชื่อว่าประกันแบบชั่วระยะเวลานะคะเอ่อบอกว่าเป็นคุ้มครองหนี้สินเช่าซื้อบ้านแบบทุนลดลง
อืม <laughs>
คือทุนประกันมันจะลดลงตามมูลค่าบ้านที่เราจ่ายไปเช่นวันนี้ซื้อบ้านสี่ล้านทุนประกันเป็นสี่ล้านค่ะผ่อนไปเรื่อยๆนะเหลือหนี้อยู่แค่สามล้านทุนประกันก็จะลดลงค่ะพอวันหนึ่งที่เราผ่อนหมดทุนประกันก็จะเป็นศูนย์พอดีค่ะสุดท้ายปลายทางก็จะไม่ได้เงินถ้าเราไม่เป็นอะไรไปโอเคไหมคะนะคะเอ่อตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบประกันที่เบี้ยต่ำที่สุดในบรรดาทั้งสี่แบบและให้ความคุ้มครองสูงที่สุดด้วย
อันนี้เป็น วิธีการดูชะตา
นะคะอายุสูงเบี้ยก็จะสูงค่ะอายุน้อยเบี้ยก็จะน้อยคล้ายประกันวินาศภัยมากที่สุดเหมือนประกันรถยนต์
ชะตาชีวิต ไม่ใช่การเล่นของนะคะ
คำถามประกันรถยนต์ค่ะวันซื้อประกันรถยนต์เสร็จปุ๊บถ้าภายในหนึ่งปีไม่ได้ชนเลยเขาคืนเบี้ยเราไหม
เข้าใจตรงกันนะคะ จบ
ไม่